ยี่สิบบาทเลยครับเด้อยี่สิบบาทคอยนะ
เตรียมความพร้อมไปเลยแหละครับ
ฮะ
เนี่ยเตรียมความพร้อมไปเลยแหละ จะใส่หูเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะเย็ด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งงัดเดี๋ยวขึ้นมาเงานั่นไม่ได้
เอาอย่าง
โทษครับ ป๋าไหนขายแปลงไหนครับป๋า
ว่าจะขายแปลงนี้นะครับ นี่นี่
เนี่ยเอาแปลงนี้ขายเท่าไหร่ครับป๋า
ว่าจะ ขายสัก ได้ละสามล้านเนี่ย
โอ้
เพราะนี่
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ป๋ายังอยู่กับลูกกับหลานไหมหรือว่าป๋ายังมีลูกมีเมียไหม
อยู่คนเดียวครับ
โอ้อยู่คนเดียวเขาท่า
ก็หาไปเรื่อยๆ
อืมแล้วทำไมป๋าอยากขายอ่ะ
มันแปลงนี้ไม่ได้ทำอะไร
อืมทำไมแม่ก็เช่าทำมันล่ะ
ยาวถึงนู่น
ฮะ เอ้ยตกลงทั้งหมดนี่เป็นของป๋าหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ติดนู่นนะครับ
อืมนี่แสดงว่าไม่ไม่ไม่ใช่ของอาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
โอ้เอาเอาป๋าอย่าเหลาไหนต้นไหนต้นไหนป๋า มันตอดป๋าครับป๋าบอกว่ามาแก้แค้นให้หน่อยนะครับรังโอ้โหโคตรใหญ่เลยนะครับมหา
เก็บมะขาม
มหึมามหาศาลนะครับ
ว่าจะให้เขามาเก็บมะขามอ่อนไปขายนะ
โอ้ป๋าขายมะขามอ่อนด้วยเหรอ
ไม่ให้เขามาเก็บไปขายหน่อยนะครับ
โอ้ครับผม
ต้องการแม่ล้างแม่ไม้
ครับ ป๋าป๋าขึ้นไปแล้วนะครับป๋าโดนซ้อมลงมานะครับโอ้คอนตั้งโอ้โหถูกใจมากเลยป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวทำครบป๋า
ไปเช็คดูก่อนก็ได้นั่นนะ
บังอาจซ้อมป๋าได้ไงวะป๋าเจ้าของที่นะ
มาเช็คดูก่อนครบอ่ะ
อืม
แจ๋ว
อืมไหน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 ครบป๋า แล้วทำไมทำไมป๋าถึงให้มันตอดล่ะป๋า
ไม่ทันได้ทำอะไร
<laughs> ดูตัวนี่ หัวหน้า ปื้อบักใหญ่ครับพี่น้องเลย คักคัก ขาวอยู่ขาวอยู่พี่น้องครับเต็มนี่อู้ย สุดยอด ขาวอยู่ขาวอยู่ โอ้งามครับพี่น้อง งามงาม ยอดพี่น้องเลย นะครับเปียะเลย งามกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่พี่น้องเลย โอ้โหพี่น้องเลย สุดๆครับ โคตรมหางามเลย โอ้ยน้ำ ขี้ม้วนอัดตัดพี่น้องเลย โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย เต็มเต็มครับ หลังนี่ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมตั้งกล้องครับ โอ้ โอ้กูบอกว่าลืมมีดเด้อ สมบูรณ์แบบอีหลีพี่น้องเลยบักไง โอ้มีด เออปลายมีดอยู่ โอ้มีดตก บัดที่นี่ เอาน้ำจังไดล่ะ แบ่งขี้ม้วนแบบใดล่ะ นี่พี่น้องเอ้ยมีดจำเป็น มีดตก เฮ็ดแบบใดแบบนี้ แบ่งจังไดล่ะขี้ม้วนบัดนี้ เออไฟลุก ไปปาดแต่พี่น้องเอ้ยพี่ม่วนจะเอาลงไปปาดของไส้ ครับมีดบ่มี นี่ครับ ไส้แนวนี่ พี่น้อง อ๋อพี่น้องครับไปลงวันนี้ นี่บ่ตรวจเราเราก็บ่เอิ้นเด้นี่นี่มันตรวจเรา เราก็เอิ้นมาไปซั่นละถ้าว่าบ่ตรวจจ้างขี่ก็บ่เอิ้น ไปพี่น้องลงต้นไม้ อ่ะโอเคพี่น้องครับ สุดยอด เฮ้ย สุดยอดพี่น้องไปลงต้นไม้ครับ